ของผมช่างเฮก84วันนี้ก็เตรียมอะไรนะครับ เตรียมประกอบ ก็จะมีเอาไปคว้านไซส์50นะครับ ลูกสูบที่ใช้จะใช้ยี่ห้อนาโนกินะครับ ในงบ 2,500 คันนี้ เพราะว่า มันเป็นหนักอยู่ที่ระบบฝาวาล์วนะครับ ทั้งชุดเลย มันได้เปลี่ยนฝานะครับ ประเกนผมจะใช้ยี่ห้อ B นะครับ ถ้ายี่ห้อ B อยากสนับสนุนช่อง ยินดีนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ ผมใช้มาตลอดเลย ใช้อยู่ ใช้ตลอด ใช้ต่อไป นะครับ <laughs> ส่วน ซีลกั้นวาล์ว นะครับ ผมจะใช้เป็นของแท้ ตอนนี้ จากที่สังเกตนะครับ แต่ก่อนถ้าเป็นยามาฮ่า เขาจะไม่มีซีลกั้นวาล์วมาให้นะครับ ตอนนี้ทาง ประเก็นยี่ห้อ B เขามีให้แล้วนะครับ ถือว่าดีนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มี ก็ได้ ผมก็เคย ร้องขอไปทางบริษัทเขานะครับ ว่า ใส่ รบกวนให้ซีลก้านวาล์วมาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ด้วยความที่มันก็ไม่ได้แพงนะครับ เขาไม่แถมมาให้มันก็ไม่แปลก แต่ว่าถ้าเป็นชุดประเก็นของ Honda มันจะได้ซีลก้านวาล์วมา ด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นแกน 4.5 นะครับ มันไม่ใช่แกน 5 มิลเหมือน รถทั่วๆไปที่เราใช้กันนะครับ มันก็ นะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะ ที่แถมซีลก้านวาล์วมาให้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้หรอก นะฮะผมก็ใช้ของแท้ แต่ที่แถมมาให้ก็ดี เพราะว่า บางคนบางน้องๆที่ทำรถใหม่หรือช่างเนี่ยเขาไปซื้อ เขาเคยด้วยความเคยชินว่าซื้อประเก็นชุด มันจะมีซีลก้านวาล์วมาให้แล้วไม่ได้ดูเนี่ย พอไปถึงร้านแล้วเผื่อร้านอยู่ไกลแล้วหาอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะของยามาฮ่าเนี่ย มันเป็นแกน 4.5 เนี่ย ของสปาร์กเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณ นะทาง B ประเก็น B นะครับ ประเก็น B ประเก็นซูเมอร์ใครไป search ดูหาในช้อปปิ้งได้นะครับเขามีช้อปปิ้งลาซาด้ามีเพจร้านเขาอยู่นะ ไปลองดูนะครับ ใช้ดีจริงผมก็ใช้มานานแล้ว นาโนกินะครับ ลูกสูบนาโนกิเนี่ยผมก็ใช้มานานแล้วเขามีเป็นลูกสูบ standard นะฮะ เขาก็มี3เกรด ธรรมดาคือฟูกิ อันนี้ step กลางนาโนกิ ดีที่สุดก็คือ ไทเทเนียมนะครับ จากผู้ผลิตเดียวกันต่างกัน <coughs> เรื่องความแข็งแรงแล้วก็แหวนลูกสูบเนาะ อันนี้ก็ไปเลือกซื้อหาเอานะครับ ก็ตามราคาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ฝากไว้เดี๋ยวคืนนี้ก็จะทำการติดเครื่องแล้วเดี๋ยวประกอบสตาร์ทติดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบฝาสูบแล้วก็เตรียมตัวนะฮะ เดี๋ยวติดเครื่องจะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ